สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์นุ่นนะคะ ปัจจุบันเป็นรองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์ของเราค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ของเราได้เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 ค่ะ ปัจจุบันก็ร่วมเข้าสู่ปีที่ 14 แล้วนะคะ เราผลิตบัณฑิตออกมาแล้ว 13 รุ่นด้วยกันนะคะแล้วปัจจุบันนี้เรามีการเปิดการเรียนการสอน 4 สาขาวิชาด้วยกันค่ะ ได้แก่สาขาวิชาการโฆษณา สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และสื่อสารการตลาด สาขาวิชาการออกแบบสื่อดิจิทัล และสาขาใหม่ล่าสุด คือสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งรองรับระบบทีวีดิจิทัลในปัจจุบันค่ะ และด้วยความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตนิเทศศาสตร์ เราจึงเน้นการเรียนการสอนแบบเรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง จากคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาชีพ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยในแต่ละห้องปฏิบัติการ ได้แก่ห้องปฏิบัติการสตูดิโอถ่ายภาพ ห้องบันทึกเสียง ห้องปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ และด้วยความพร้อมที่ทั้งด้านบุคลากรและอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัย จึงทำให้นักศึกษาของเราได้รับรางวัลระดับประเทศอย่างมากมายค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์ของเราค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนิเทศศรีปทุมชลบุรีของเรานะคะ เรียนรู้แบบมืออาชีพด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย และสิ่งแวดล้อมใกล้ทะเลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ